ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ตามไปดูจุดโฟกัสขอชื่นชมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน สังวาลย์ วิท สี่ อำเภอธารโตยะลาต้นแบบคุณธรรมจริยธรรมภายใต้การนำโดยครูใหญ่ร้อยตำรวจตรีหญิงนิริศราศรีจันบาล ภาพข่าวโดยประพันธ์ฤทธิวงศ์บรรณาธิการปลายด้ามขวานชายแดนใต้บรรณาธิการเดลิมิเรอร์ภาคใต้ตอนล่าง
ทำความเคารพทั้งหมด แถวตรง ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย ไทย ไทย แต่ สา ไทย ตังอภิวาเทมิ พุทธังพุทธังอภิวาเทมิ อภิวาเทมิ คาโตภควตาโม สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ธัมมังนัมสสามินัมสสามิ ปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังขนามามิสังขนามามิ
ตังใครหายคะวันนี้ ตังใครหายบ้าง อ่ะล้วงกระเป๋าค่ะ ตังหาย เท่าไหร่คะลูก เท่าไหร่ครับ ยี่สิบ เป็นเหรียญหรือว่าเป็นเป็นธนบัตร เป็นแบงค์ใช่ไหมอ่ะวันนี้ใครเจอตังเพื่อนคะที่เอามาให้ครูอ่ะออกมาค่ะ ออกมาเลยค่ะ อ่ะตบมือให้พี่อาชางหน่อยค่ะ นะคะ อ่ะอาชาง มอบให้ ไอโฟน อ่ะทำไงเพื่อนเขาลูก ใส่หมวก อ่ะตบมือให้พี่หน่อยค่ะ นะคะ อ่ะเป็น